พบกับช่อง uprvisionsport นะครับแล้วก็ช่วงวิเคราะห์มวยครับช่วงนี้เราวิเคราะห์คู่ไหนดี
คู่ของเอซากุกับฤทธิเดช
ในรายการวันที่27กันยาก็ถือเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เขาเพิ่งประกาศออกมาน่าจะเป็นคู่สุดท้ายแล้วมั้งถือว่าเป็นคู่มวยที่ผมดูแล้วก็สมน้ำสมเนื้อนะดูคู่ขี้เลยแหละเพราะว่าเอซากุเนี่ยก็ต่อยกับนักมวยไทยมาแล้วหลายคน
มีทั้งชนะทั้งแพ้ไฟที่ผมว่าหลังๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่ในการที่ชนะไอ้เจ้าสอนศึกน้อยไหม
ชนะสอนศึกน้อย FA Group
ชนะแบบหลายๆคนก็มองว่าสอนศึกน้อยชนะได้เหมือนกันนะครับแต่ผมย้อนไปนิดนึงแล้วกันทางด้านเอซากุเนี่ยหลายคนก่อนที่มาต่อยวันเนี่ยถ้าคนที่ไม่ได้ติดตามมวยเนี่ยจะรู้จักน้อยมากเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเอซากุนี่คือระดับเบอร์ต้นๆของญี่ปุ่นคนหนึ่งเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้แบบว่าชื่อดังเท่ากับทาเครุหรือว่าเท่ากับเทนชินอะไรขนาดนั้น
ครับผม
แต่ก็นี่ก็ถือว่าโอเคแหละระดับหนึ่งเลยเอซากุเพราะว่าเรื่องของรูปร่างหน้าตาแล้วก็เก่งด้วย
ไล่หน่อยว่าเขาเจอนักมวยไทยมาบ้างรู้สึกจะมีวันฉลองด้วยใช่ไหม
ใช่
วันฉลองรณชัยตอราบินทานะครับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลอันนี้ก่อนที่จะมาต่อยวันลุมพินีนะ
ใช่แล้วก็มีวินมรณบัณฑิต
วินด้วยใช่ไหม นั่นแหละพอมาต่อยวันลุมพินีเนี่ยรู้สึกจะแพ้ให้กับช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อย
ครับใช่
แล้วก็ล่าสุดก็เอาชนะสอนศึกน้อยเอเบกรุ๊ปเป็นมวยที่ใช้หมัดได้ดีมากแล้วก็มีอาวุธที่ครบเครื่องด้วยก็ถือว่าคือเก่งอ่ะเก่งเลยอ่ะนะครับสำหรับเอซากุคนนี้ส่วนคู่ชกของเขาก็คือฤทธิเดชสะสมหมายฤทธิเดชเนี่ยก็มาโชว์ฝีมือในวันลุมพินีแล้วหลายครั้งเหมือนกันรู้สึกจะได้โบนัสไปหลายไฟต์เหมือนกันนะ
ชนะก็ได้แพ้ก็ได้
นะครับรู้สึกจะมีไฟต์หนึ่งที่เขาต่อยกับสุริยันเล็กพอเย็นยิ่ง
ใช่
นะครับก็ถือว่าคู่ขี้มากๆไฟต์นั่นแหละที่ได้โบนัสทั้งคู่
ถูก
นะครับ
แม้ว่าไอ้เจ้าฤทธิเดชนี่จะแพ้นะ
แพ้แต่ได้โบนัส
แพ้ในไฟต์นั้นแต่ได้โบนัสนะครับ
แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ชนะต้มยำกุ้งภูมิใจไทยเอางี้โดยรวมเลยนะผลงานยอดเยี่ยมนะครับสำหรับฤทธิเดชคือเป็นมวยที่อาวุธครบเครื่องอยู่แล้วนะครับมีหมัดมีศอกที่คมมีความปราดเปรียวมีความว่องไวคู่นี้โดยรวมเนี่ยคู่ขี้เลยนะ
คู่ขี้สูสีสุดเลยนะแม้ว่าเราอาจจะเห็นแล้วก็ให้น้ำหนักกับทางด้านไอ้เจ้าฤทธิเดชมากกว่าเพราะว่านี่มันต่อยมานานมากนะฤทธิเดชนะ
ครับ ถ้าพูดถึงเชิงมวยไทยเนี่ยยังไงฤทธิเดชก็ได้เปรียบ
ถูกแต่กลับกันเลยถ้าสมมติบินไปต่อยที่ญี่ปุ่นไปต่อย
ครับ
K1 ปุ๊บเนี่ยเอาละเอซากุก็ดูดีกว่าเยอะเช่นเดียวกัน
ครับ ใช่ใช่คือเอซากุ basic การต่อยหมัดเขาจะดี
ใช่
นะฮะฉะนั้นนวมเล็กเนี่ยผมว่ามันจะเอื้อไปทางเขามากกว่า แต่ถ้าอาวุธโดยรวมหมัดเท้าเข่าศอกเนี่ยผมก็ยังมองว่าฤทธิเดชดูดีกว่า
เรื่องของเอซากุเนี่ยนะฮะมันมีประเด็นนี้อันหนึ่งที่น่าสนใจ
ครับผม
ถ้าเราย้อนดูประวัติดีๆเนี่ยนะครับตั้งแต่มีวันลุมพินีมาเนี่ยเอซากุเนี่ยน่าจะเป็นนักชกชาวญี่ปุ่นคนแรกๆเลย
ครับผม
คนแรกๆเลยที่ได้มาต่อยรายการวันลุมพินี อันนี้น่าจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่พอจะตอกย้ำได้ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ครับผม
แล้วก็การปล่อยน้ำหนักเลื่อนรุ่นมาหลังจากที่ไต่เต้ามาเรื่อยๆเจอวันฉลองเจอรณชัยอาจจะต่อย120กว่าพอมาต่อยวันเนี่ยน้ำหนักเริ่มคงที่ที่130ละประมาณเวทเนี้ย130ถึง135อยู่ในเวทนี้นะครับส่วนนั้นฤทธิเดชเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นมวยที่หลังๆเนี่ยก็โดนไม่ได้เหมือนกันมีอาการโดนแล้วก็มีอาการเมาชีวิตอยู่เหมือนกันแต่เป็นมวยที่เหนียว
ครับ ครับ
ถึงจะเมายังไงแต่ก็ยังเหนียวแล้วก็มีช่วงจังหวะที่จะกลับมาได้เสมอ
ครับ ครับก็สุริยันเล็กก็เอาเขาไม่ลงอ่ะก็ได้แค่ชนะคะแนนในวันนั้นส่วนเอซากุรู้สึกเขาจะมาวันลุมพินี3ครั้งนะมีไฟที่ชนะน็อกยอดวิทยาเพชรชมพูด้วยนะครับมาต่อยวันลุมพินี3ครั้งชนะ2แพ้1ผลงานโดยรวมโอเคนะครับอย่างที่ผมบอกอ่ะถ้าเกิดหมัดเนี่ยให้เอซากุไปแต่ถ้าความหลากหลายให้ฤทธิเดชไปชอบแบบไหนล่ะ อาจารย์แชมป์ฟันธงไป
โอ้โหลำบากใจเลยพอเรียกอาจารย์ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นต้องดูดีมีสกุลขึ้นมาเลยนะเอาว่าคู่นี้ผมรู้สึกเอียงไปทางเอซากุนิดนึงนะครับอย่างที่ผมบอกแหละผมมองว่าเรายังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะว่าเอซากุโดนหนักๆโดนแรงๆแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ไฟท์เนี่ยจะต้องเจอแบบนี้แน่นอนเพราะว่าทั้งฤทธิเดชเนี่ยเขามีเรื่องของความหลากหลายแล้วก็ความหนักลูก
ครับ
counter attack ที่แบบลูกโต้กลับที่อันตรายมากๆ
ครับครับ
แต่นะครับอย่างที่หนุ่ยบอกเพราะว่าเอซากุเนี่ยเขามีดีเรื่องของ footwork การออกหมัดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของ footwork การเข้าออกอาจจะทำให้ฤทธิเดชไม่เคยเจอมวยแบบนี้ก็ได้ไม่เคยเจอมวยที่แบบมันเป็นอีก
ครับ
step หนึ่งที่ไม่ใช่แบบพื้นฐานมวยไทยแบบเต็มรูปแบบเลยมาเจอกันบางทีอาจจะมีลูกตกใจได้ผมไปที่เอซากุแล้วกัน
ครับ โอ้คู่นี้ถือว่าเลือกยากนะครับแต่ว่าผมมองต่างจากพี่แชมป์ผมดูว่าเอซากุไฟล่าสุดอะที่ต่อยสอนศึกน้อยอะผมว่าเขาต่อยไม่ดีเท่าไหร่แพ้ได้เลยนะวันนั้นอะ
ใช่ ดูหน้าแพ้ด้วย
ในขณะที่ถ้าเปรียบระหว่างสอนศึกน้อยกับฤทธิเดชเนี่ยผมว่าฤทธิเดชดีกว่าสอนศึกน้อยอันนี้วิเคราะห์แบบใกล้ๆเลยแต่หมัดมวยเนี่ยมันอาจจะเปรียบกันไม่ได้นะแต่พูดถึงฟอร์มล่าสุดผมดูว่าฤทธิเดชโชว์สวยกว่านะครับอ่ะฉะนั้นผมตรงข้ามพี่แชมป์แล้วกันถ้าต่อยไม่โดนเสร็จฤทธิเดชแต่ถ้าต่อยโดนกินไป
กินไปนะครับ
นะครับอ่ะผมชอบไปที่ฤทธิเดชสอสมหมายพี่แชมป์ชอบไปที่เอซากุโอกาสวระนะครับอ่ะแฟนมวยที่ดูอยู่ชอบใครฤทธิเดชหรือเอซากุลองคอมเมนต์เข้ามาครับ
เอซากุครับ ฝากติดตามด้วยนะครับคอนเทนต์ดีๆคอนเทนต์ใหม่ๆหลายๆคอนเทนต์เลยนะครับเกี่ยวกับมวยนี่แหละนะครับในช่อง
ครับ
uprvisionsport นะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม